นิทานอีสปตอนที่ 51 ฟุนเดโวเกิลกับลีนา กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีนายพรานคนหนึ่งเดินเข้าไปล่าสัตว์ในป่า ขณะที่เดินเข้าไป เขาก็ได้ยินเสียงร้องเหมือนเสียงเด็กเล็กที่กำลังตกใจกลัว เขาก็เลยเดินตามเสียงนั้นไป จนมาถึงต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง และที่ยอดไม้นั้น เขาเห็นเด็กเล็กๆคนหนึ่งนั่งอยู่ นั่นเป็นเพราะว่าแม่ของเด็กเผลอนอนหลับใต้ต้นไม้ และมีนกนักล่าตัวหนึ่งบินลงมาโฉบเด็ก และเจ้านกก็ปล่อยเด็กคนนั้นไว้บนยอดไม้สูง นายพรานก็เลยปีนขึ้นไปบนต้นไม้เพื่อช่วยเด็กคนนั้นลงมา เขาตั้งใจจะเลี้ยงดูเด็กคนนี้ให้เติบโตมาพร้อมกับลีน่าลูกสาวของเขา หลังจากพาเด็กกลับมาที่บ้าน เด็กทั้งสองคนก็เติบโตมาด้วยกันและผูกพันกันมาก เด็กที่ถูกช่วยมาจากยอดไม้มีชื่อว่าฟุนเดโวเกิล เราจะขอเรียกน้องสั้นๆว่าฟุนเดนะคะ ที่บ้านของนายพรานมีแม่ครัวคนหนึ่ง อยู่มาวันหนึ่งเธอถือถังน้ำ2ใบไปตักน้ำที่บ่อน้ำ แต่ว่าเธอไม่ได้ไปแค่รอบเดียว เธอวนตักอยู่หลายรอบ จนลีน่าสังเกตเห็นและเริ่มสงสัย เธอก็เลยถามแม่ครัวว่าทำไมต้องตักน้ำมามากมายขนาดนั้น แม่ครัวก็บอกว่าพรุ่งนี้เช้าตอนที่นายพรานออกไปล่าสัตว์ นางจะต้มน้ำจนเดือด และจับฟุนเดลงไปต้มในหม้อ ในเช้าวันต่อมา หลังจากนายพรานออกไปล่าสัตว์แล้ว เด็กทั้งสองคนก็ยังคงนอนอยู่บนเตียง ลีน่าหันไปหาฟุนเดและบอกว่า ถ้าเธอไม่ทิ้งฉัน ฉันก็จะไม่ทิ้งเธอเหมือนกัน ฟุนเดก็ยืนยันว่าเขาจะไม่จากเธอไปไหน พอได้ยินแบบนั้น ลีน่าก็เล่าความจริงให้ฟังว่า เมื่อคืนนี้เธอเห็นแม่ครัวตักน้ำหลายรอบมากจนผิดสังเกต เธอก็เลยถามว่าทำไมตักน้ำมามากมายขนาดนั้น และแม่ครัวก็บอกว่าจะจับฟุนเดไปต้มในหม้อ หลังจากพูดจบ ลีน่าก็บอกให้ฟุนเดลุกขึ้นแต่งตัวและหนีออกจากบ้านไปเดี๋ยวนี้ เด็กทั้งสองคนก็แต่งตัวอย่างรวดเร็วและหนีออกจากบ้านไป ในขณะที่น้ำในหม้อเดือดได้ที่ แม่ครัวก็เดินไปที่ห้องนอน หวังจะจับฟุนเด แต่ปรากฏว่าเด็กทั้งสองคนหายไปแล้ว นางตกใจมาก คิดว่าจะทำยังไงดี ถ้านายพรานกลับมาแล้วไม่เจอเด็ก นางก็เลยสั่งให้คนรับใช้3คนออกตามหาพวกเขา ระหว่างนั้นเด็กทั้งสองคนก็นั่งพักอยู่ริมป่า พอเห็นคนใช้3คนวิ่งมา ลีน่าก็พูดกับฟุนเดว่าเราจะไม่ทิ้งกันนะ หลังจากนั้นลีน่าก็ร่ายเวทมนต์ใส่ฟุนเดให้เขากลายเป็นต้นกุหลาบ ส่วนเธอก็แปลงร่างตัวเองเป็นดอกกุหลาบที่อยู่บนต้น พอคนรับใช้3คนมาถึง ก็เห็นเพียงแค่ต้นกุหลาบเท่านั้น ไม่พบเด็กที่ไหนเลย พวกเขาทั้ง3คนก็เลยเดินทางกลับ พอแม่ครัวรู้ว่าทั้ง3คนตามหาเด็กไม่พบก็โกรธมาก และสั่งให้พวกเขาออกไปตามหาอีกรอบหนึ่ง หลังจากนั้นทั้งสองคนก็เห็นคนรับใช้ทั้งสามคนวิ่งตามมาอีก ลีน่าก็บอกกับฟุนเดว่าเราจะไม่ทิ้งกันนะ และลีน่าก็เสกให้ฟุนเดกลายเป็นโบสถ์ ส่วนเธอก็แปลงร่างตัวเองให้เป็นโคมระย้า พอคนรับใช้มาถึงก็พบเพียงโบสถ์เก่าๆหลังนึง ไม่เห็นร่องรอยของเด็กทั้งสองคนเลย ทั้งสามก็เลยพากันกลับบ้าน พอกลับมาถึงบ้าน พวกเขาก็บอกกับแม่ครัวว่าไม่เจออะไรเลย เจอเพียงแค่โบสถ์หลังนึงเท่านั้น แม่ครัวก็โกรธมาก และด่าว่าพวกเขานี่โง่มาก ไม่คิดจะรื้อโบสถ์หรือเอาโคมระย้ากลับมาหรือไง สุดท้ายแม่ครัวก็เลยเดินทางไปเอง คราวนี้ลีน่ากับฟุนเดก็เห็นทั้งสี่คนกำลังตามมา ลีน่าบอกกับฟุนเดว่าเราจะไม่ทิ้งกันนะ และเขาก็ตอบกลับมาว่าเราจะไม่ทิ้งกัน หลังจากนั้นลีน่าก็เสกให้ฟุนเดกลายเป็นสระน้ำ ส่วนเธอก็กลายเป็นเป็ดว่ายอยู่ในน้ำ พอแม่ครัวมาถึง เธอก็พยายามจะดื่มน้ำในสระให้หมด แต่ว่าลีน่าในร่างเป็ดก็ว่ายเข้าไปหาและจิกหัวแม่ครัวลากจมลงน้ำหายไป และแม่ครัวจอมโหดก็ต้องจบชีวิตลงที่นั่น หลังจากนั้นเด็กทั้งสองคนก็ได้กลับบ้านอย่างปลอดภัย ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา